โอ้ใช่ ทำไมเราต้องไปดมคนอื่นด้วยเนี่ย อ่ะต่อไปต่อไปต่อไปกินเป็นไง
เหม็นเหม็น
<laughs>
Ticha Chita Family
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรลูก
โอ้มันเหม็น
<laughs> เพิ่งแบบว่าเพิ่งเปิดกล่องใช่ไหมแต่ดู สองคนนี้สิ มันจะเป็นตัวนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กัน เป็นถั่ว Bean Boozled มันก็คือ เป็นถั่วแบบถั่วสุ่มนะ แต่ว่าคือแบบมันจะมีกลิ่นค่อนข้างที่จะแบบรุนแรงนิดนึง มันจะเป็นแบบถั่วแบบรสแปลกๆ โอ้ยอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ อ้าวโอเค ทุกคน ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เลยเอ้ยมองเห็นนะเปล่า ข้างในจะเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วเขาก็จะมีวงล้อให้หมุน นี่ ใครโชคดี ใครโชคไม่ดีก็อยู่ตรงนี้นะ
มันมีโชคดีอย่างเดียวไม่ใช่
อ๋อเหรอ อ่ะแล้วหนึ่งสีนะ มันจะมีสองรสชาติทุกคน อุ๊ยตื่นเต้นจังเลย ใครจะเริ่มก่อน ใครจะเริ่มก่อน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
โอเค หนูหมุนเลยลูก อ่ะ Ticha หมุนให้พี่ๆดู
เบล
Ticha ได้สีนี้ค่ะ เฮ้ย
โชคดีโอโชคเลย
สีน้ำตาลอ่ะ Ticha ลองหยิบสีน้ำตาลมา หยิบสีน้ำตาลนี่ไง เม็ดไหนก็ได้
นี่ใช่ไหม
มันจะมี อันนี้คือสีน้ำตาลนะทุกคน
รถอะไรอ่ะ รถอะไร
นั่นนะสิ Ticha ก็ต้องชิมแล้ว Ticha ก็ต้องบอกหมามาให้ได้ว่ามันคือรสอะไร ดมดิดม โอ้โอ้โอ้ตกแล้วตกแล้ว มองกล้องมองกล้อง สีน้ำตาลมันจะมีสองรสชาตินะลูก มันจะเป็นหัวหอมกับตับแล้วก็เป็นคาปูชิโน่ มันเป็นกลิ่นไง Ticha กินให้หมด <laughs> เป็นยังไงคะ
มันรองเท้าไหมมันรองเท้าไหม
<laughs> โอเค Ticha น่าจะได้รสหัวหอมกับตับนะทุกคน นี่ ชิตา <laughs> อ่ะชิตาชิตาหมุน ชิตาหมุนเร็ว เฮ้ย ชิตาได้สีเดียวกับ Ticha เลย สีน้ำตาล ทุกคน Ticha อาจจะได้รสอร่อยก็ได้นะ เอ้ย ชิตาอาจจะได้รสอร่อยก็ได้นะ อ่ะลองหยิบดู ลองหยิบดู โอเค เอาไปชิม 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 อ่ะลองชิมดู ลองชิมดู ดมก่อน ดมก่อน อ่ะ ดม ดม ลองชิมดูลูก Ticha ยังชิมเลยใช่ปะ เออ Ticha ยังชิมเลยเร็วๆเดี๋ยวจะได้มาม่าจะได้ เล่นบ้าง เออ ชิมเลย ชิมเลย เป็นยังไง เป็นยังไงโอเคเยี่ยมอาชิตาอาจจะได้รสคาปูชิโน่ก็ได้นะ
หนูไม่อร่อย
แสดงว่าผ่านใช่ไหมแล้วของ Ticha ตับกับหัวหอมหรือเปล่า ตามหมามาบ้างตามหมามาบ้าง
ได้สี เขียว เขียว
สีเขียวทุกคน
เขียวเขียวเขียว
สีเขียว
ก็ชาเขียว
สีเขียวมันมีขี้มูกด้วยนะ สีเขียวมันมีรสขี้มูกด้วยนะ Ticha
มาเอาปลา
เอ้ย Ticha เลือกให้หมามาเลยเหรอ
ใช่สิ
เอ้ยอันนี้คือสีเขียวนะทุกคน มันจะมีรสแบบลูกแพรกับรสขี้มูก เฮ้ย หอม ว้าว
อะไร
มาม่าได้ลูกแพร ได้รสลูกแพรลูก
ไม่มีขี้มูกใช่ไหม
หอมมากทุกคน
แล้วก็ยังชิม
อร่อย no ตัวเองต้องหมุนเอาเอง <laughs> ไม่เอาหมุนหมุน แต่มันก็ทำไมรสมัน เฮ้ยแต่มันมีกลิ่นแปลกๆ Ticha
ไม่อยากกิน
ลูกแพรแหละทุกคน Ticha ละตา Ticha ของ Ticha ได้ สีเหลืองค่ะสีเหลืองนะมันจะมีสองรสชาติแล้วแต่ดวงนะว่า
เลือกให้ Ticha
Ticha หยิบสีเหลืองก่อนหยิบก่อน สีเหลืองนะ
หนูไม่อยากได้
มันจะมีสองรสชาติทุกคนมันจะมีรสหมาเน่ากับรสกล้วยกล้วยใช่ไหมTicha ลองชิม Ticha ลองชิมว่าเราจะได้
ให้มาลองดมก่อน
เอา
ให้มาลองดม ให้มาลองดม
มันดมไม่ค่อยรู้มันกลิ่นมันแปลกๆเหมือนกันหมดเลยทุกกลิ่นเลย
อยากได้สีเหลือง
Ticha ลองชิมดูก่อน อ่ะ Ticha กัดนิดนึง เหม็นมากอะ เหม็นเหมือนหมาเน่าจริงๆอะ กลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนมีหมาเน่าเดินเดินมาเลยอะแบบ อ่ะน้องมาน้องมาตาน้องบ้าง น้องได้รสเดิมสีน้ำตาล หนึ่งลูก สีน้ำตาลอีกแล้วทุกคน
ไม่อยากเอามารถมาเอาไว้ใกล้ๆ
ทำไม มันไม่เห็นได้รสดีๆ เขาไปสรรหากลิ่นมาจากไหนอะ
มาหมุน
ตามมามาหมุนตามมา เฮ้ยทำไมมามาได้สีเขียวอีกแล้วทุกคน
เหมือนหนูเลย
สีเขียวอีกแล้วทุกคน นี่เอามาเลือกสีเขียวนี้นะทุกคน เราอ่ะจะต้องเล่นแล้วเราต้องกล้าชิมด้วยลูกมันต้องชิมด้วยไม่งั้นเขาก็จะเป็นคนขี้โกงแล้วปะ โอ้ ไมเกรนขึ้น
อยากดมหน่อย
Ticha ลองดมดูดิ Ticha คิดว่ามันคือแพรหรือว่าขี้มูก
มันคือขี้มูก
หมาม่าจะลองชิมว่า เป็นยังไง
ขี้มูก
มันเหม็นแบบ อุ้ยทำไมไมเกรนขึ้นมัน คือรสชาติอ่ะมันเหมือนกันหมดเลย
ขี้มูก
Ticha ไม่ว่ามันจะเป็นกลิ่นอะไรนะรสชาติมันเหมือนกันหมดเลยทุกคนแต่ว่า กลิ่นมันกินไม่ลงจริงๆอ่ะ กินไม่ลงจริงๆอ่ะ Ticha หมุนหมุนหมุน
หนูจะให้ได้สีนี้เถอะ
โอ้ แรงไปนิดนึงแล้วเปล่าเอาดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆ
หนึ่ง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 สองสาม
สีอะไรอ่ะ
ขาว
Ticha ได้สี
ขาว
ขาวทุกคนสีขาว
ขาว หนูอยากได้บ้าง นี่
โอเคอ่ะให้กล้องดูดีสีขาวนี่ทุกคน ไม่ต้องทุกคนต้องลอง ดมดม
มาลองดู
ทุกคนเชื่อไหมว่ามันเหมือนกลิ่นอ้วกทุกเม็ดกลิ่นอ้วกทุกเม็ดเลยเนาะ Ticha เนาะ คือกลิ่นมันแบบแยกไม่ออกเลยว่ากลิ่นอะไรเป็นกลิ่นอะไรคือมันเหมือนกลิ่นอ้วกทุกเม็ดเลยอะน้องดม เป็นไงรสชาติกลิ่นเป็นไง
เหม็นเหม็น
<laughs> เอางี้นะเราไม่ต้องหมุนละเรามาดูสีที่เรายังไม่ได้ดมใช่ปะสีที่เรายังไม่ได้กินเพราะว่า
ขี้มูก
รสชาติอะเพราะว่ารสชาติอะมันเหมือนกันหมดเนาะ Ticha เนาะรสชาติอะมันเหมือนกันหมดเลย
หนูขอลองทุกอัน
มันก็คือรสชาติของเยลลี่นั่นแหละแต่ว่ากลิ่นอะมันไม่ใช่ทุกคน อันนี้ใครเอาสีแดงมา สีแดงมันจะเป็นอ๋อผ้าพันแผล ทับทิม แต่ว่ากลิ่นที่ได้มานี่เหมือนอยู่โรงพยาบาลเลยทุกคนเหมือนแบบกลิ่นผ้าพันแผลอะกลิ่นแบบกลิ่นทำแผลอะ ใช่ปะ อันนี้จะเป็นสีฟ้า สีฟ้านะทุกคนมันจะเป็นกลิ่นยาสีฟัน
เย้อยาก เอาสีฟ้า
กลิ่นยาสีฟันกับบลูเบอรี่
มือหนูเหม็น
ตอนนี้มือเราเหม็นไปหมดเหม็นจนแบบว่ากลิ่นอะรวมกันไปหมดเลยทุกคน นี่เรายังไม่เจอกลิ่นดีๆเลยมั้งเนี่ย อันนี้อะไรอันนี้ สีดำมันก็จะมีกลิ่นยางรถยนต์เนาะ
หนูจะ
มีกลิ่นยางรถยนต์กับกลิ่นอะไรเนี่ยชะเอมทุกคน ขอดมหน่อย ต้องบีบอะทุกคน โอ๊ย ดมดูดิ เหมือนกลิ่นยางรถจริงๆอ่ะ โอ้ยเขาไปเอากลิ่นจากไหนกันมาเนี่ย มาสุ่มสีส้มมา1เม็ด
แล้วก็
สีส้มมันจะเป็นกลิ่นพีชกับบาร์บอะไอ
แล้วก็สีดำ
อาหาร ตอนนี้จมูกตันไปหมดเลย <laughs> ทุกคนตอนนี้มากับ Ticha ชิตาจมูกตันไปหมดแล้วทุกคน อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปนะทุกคนเป็นสีพิงค์ สีชมพู สีชมพูมันจะมีสองรสสีชมพูอ่ะมันจะมีกลิ่นถุงเท้าทุกคนถุงเท้ากับกลิ่นฟุตตี้เรามาดูกันว่าเม็ดนี้จะเป็นกลิ่นอะไร เฮ้ยอันนี้เป็นฟุตตี้หอมมาก โอ้ยได้ของดีสักทีทุกคนอ่ะอันนี้หอมอันนี้หอมเลย อร่อยไหม เห็นไหมล่ะอ้าวอ้าวอ้าวนี่ไงนี่ไงเต็มเลยทุกคนเนี่ยแกะเนี่ยเอาไปเอาไป
น้ำ
เอาให้น้องชิมบ้างให้น้องชิมบ้างอ่ะของอร่อยก็มีเห็นไหม กลิ่นหอมหอมมันก็มีเห็นไหม ใช่ป้า อ่ะถ้าเป็นกลิ่นฟุตตี้คือหอมเด็กๆกินได้แต่ว่ากลิ่นอื่นคือเด็กเขาเหม็นไงอย่าว่าแต่เด็กเลยเราก็เหม็นเราก็เหม็น อ่ะเรามาลองสีชมพูอีกทีนึงว่าเผื่อว่าเราจะเจอกลิ่นถุงเท้า เผื่อว่าจะเจอกลิ่นถุงเท้าหรือเปล่า เอ้ย โอ้ใช่ ทำไมเราต้องไปดมคนอื่นด้วยเนี่ย อะไรอ่ะกลิ่นอะไรอ่ะลูก คือมันเหม็นมากอ่ะอ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่กลิ่นถุงเท้านะอันนี้คือปลาเน่าใช่คือกลิ่นมันใช่เลยมันคือปลาเน่าทุกคน อี ก็หอมหอมแหละอันนี้ก็น่าจะเป็น ฟุตตี้กลิ่นผลไม้อะไรเงี้ย หอมหอมทุกคนอันนี้หอม
ขอลองกินหน่อย
แหมที่อย่างนี้ลองกินแหละ นี่ทุกคนเราว่าเราน่าจะ
มันก็กิน
ลองครบทุกกลิ่นแล้วนะเออเราน่าจะลองครบทุกกลิ่นแล้วนะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆใช่ไหมลูก
ใช่หนูชอบกินแต่
กลิ่นมันเหม็นมากๆทุกคนคือกลิ่นมันใช่เลยนะอะไรที่มันแบบกลิ่นหมาเน่ากลิ่นแบบ ผ้าพันแผลกลิ่นแบบปลาเน่ากลิ่นถุงเท้ากลิ่นยาสีฟันกลิ่นแบบ ยางอะไรเงี้ยคือมันคือกลิ่นนั้นเลย แล้วแบบว่า รีวิวไม่ไหวอ่ะ มันเหม็นจริงๆทุกคนแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนๆก็สนุกอยู่นะแต่อันนี้เรามารีวิวกับเด็กๆก็แบบ ขอดมกลิ่น อย่างเดียวละกันเพราะว่ากินไม่ไหวใช่ไหมคะลูก โอเค เราปิดกล่องก่อนได้ไหมคะทุกคน
ก็หนูอยาก
นี่เราปิดกล่องแล้วเดี๋ยวเราจะมา รีวิวอะไรต่อ นี่เรามีอะไร Ticha หยิบลูกอมขึ้นมาค่ะ อะไรที่เป็นลูกอม เรามีลูกอม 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 อันนี้ขอปิดกล่องกันนะทุกคน ไม่ไหวค่ะ อันนี้ไม่ไหวจริงๆ อันนี้นะถ้าใครอยากไปเล่นกับเพื่อนนะคะ เอามาเล่นได้ อันนี้เขาเรียกว่า Bean Boozled นะคะ เอามาเล่นได้เลยค่ะ สนุกค่ะกับเพื่อนนะคะ แต่กับเด็กๆกินไม่ไหวจริงๆหมอหมาก็ไม่ไหวค่ะไมเกรนขึ้นเลยค่ะ กินไม่ไหวจริงๆ